สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้ว ผมถ่ายมาถึง แสมดำนะครับ ขาเข้ากรุงเทพนะครับเดินทางมาจากมหาชัย เข้ากรุงเทพ นะ ตอนนี้ก็มาเริ่มต้นถ่ายที่แสมดำครับนะมาตามรับชมมาเลยครับ รถติดเหมือนเดิมนะครับผม วิ่งผ่านไป หลายคนอาจสงสัยครับว่าถนน หนึ่งเลน เลนไหนวิ่งเร็ว <laughs> ไหนวิ่งช้า ถ้าเป็นรถไม่ติด เลนขวา อาจจะวิ่งได้เร็วนะครับผมแต่ถ้า ในช่วงที่รถติดขัด หรือรถไม่ค่อยได้วิ่งนะเลนซ้ายนะครับ ซ้ายสุด มันเป็น ขอบถนนนะครับไม่ใช่ถนนที่วิ่ง นะครับ มันไม่มีรถวิ่ง ถ้าใครรีบก็วิ่งซ้ายเลาะซ้ายไปเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ เลนขวาจะติด เลนกลางพอวิ่งได้เลนซ้าย วิ่งเร็วสุดนะครับนี่คือใน ขณะที่รถติดขัด นะครับ แต่ถ้ารถโล่งก็เลนขวา อยากไปไวเลาะซ้ายไปเลยนะครับผม แต่ก็อันตรายวิ่งเลาะซ้ายแซงซ้าย นี่คือการขับรถในเขตกรุงเทพมหานครนะครับผม ใครที่เข้ามากรุงเทพอาจจะงงๆหน่อย ว่าเอ๊ะทำไมเลนขวามันช้า ที่ช้าเพราะว่า เลนกลางเลนซ้ายเขาจะเบียดเข้านะครับ เขาวิ่งวิ่งไปเนี่ย พอมันทางข้างหน้ามันแคบ รถซ้ายมันจะตัดเข้าขวา ทำให้ด้านขวาต้องชะลอแล้วก็เบรก มันก็เลยช้านะครับ ต้อง แต่ถ้าเราไม่รีบก็วิ่งขวาไปเลยนะ ถ้าเร็วหรือว่ารีบร้อนก็ ใช้เลนซ้าย หรือว่าเลนขนานนะครับเพราะเลนขนานรถไม่ค่อยเยอะ นั่นเลนด่วนรถ10 ล้อจะเยอะ สำหรับการก่อสร้างก็ตรงนี้แสมดำนะครับ บางกะดี ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ตรงนี้ทำเสร็จถึง บางกะดีนะครับด้านบน ต่อจากบางกะดีไปจะข้ามสะพาน
14พร้อม วันนี้สองขารถไม่น่าขาด
นะครับ
รับทราบครับพี่กาลเกต ไม่ต้องวิ่งตีรับทราบ
จะข้ามสะพาน บรมราชินีนะครับ ตรงนี้ยังไม่สร้างต่อหม้อเลย จากตรงนี้ถึง เซ็นทรัลพระราม2นะครับ ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ น่าจะทำเป็นสะพานใหญ่นะครับ ดูครับตรงนี้ครับยังไม่ขึ้นเสาเลย ที่อื่นขึ้นเสาแล้ว วันนี้จะรีวิวขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ จะได้ดูว่าเขาทำจากตรงไหนตรงไหน ครับ วันนี้แสงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากฝนตก ไม่มีดวงอาทิตย์เลย ฟ้ามืดทั้งวัน น่าจะพายุเข้านะครับ ตรงนี้เพิ่งตั้งต่อหม้อ จากบางกะดีนะครับ ขาเข้ากรุงเทพนะครับ บางกะดีถึง เซ็นทรัลนะครับ แถวหัวกระบือ นะ น่าจะเป็นผู้รับเหมาคนละเจ้า เพิ่งจะตั้ง ต่อหม้อ รถเยอะครับรถ10 ล้อเยอะ ถ้าผมไม่คำนวณนะ10 ล้อเนี่ยลงภาคใต้นะส่งสินค้า เศรษฐกิจกำลังบูมนะครับช่วงนี้ รถ10 ล้อเยอะ ช่วงนี้เวลา ช่วงใน 15:38 น.นะครับ วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 โอ้ตรงนี้สูงเลยครับ ทำข้ามสะพานต้องยกสูง ลอยฟ้าเลย
อส14เข้าวินนะคะได้หนึ่งที่
ตอนนี้ก็ช่วง โลตัสพระราม2นะครับ ยังมาขึ้นเสาเลยต้อง เพิ่งจะวางเพิ่งจะขุดฐาน ยังมาขึ้นเสา
14เข้าวินอยู่นะครับได้หนึ่งที่
ช่วงนี้รถยังไม่ติดครับ 3:30 นะครับ คนยังไม่เลิกงาน ถ้าคนเลิกงานแล้วติด มันหัวกระเบือนะครับ หัวกระเบือขาเข้ากรุงเทพ นะใครที่ผ่านมาก็ดูคลิปว่านะครับว่า จะมาจะได้รู้ว่าตรงไหน ติดไม่ติด แนะนำให้มาช่วง
สี่เข้าวินอยู่หัวอสนะครับได้หนึ่งที่
หลีกเลี่ยงมาช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับเพราะรถติดมาก ให้มาช่วงบ่ายๆ เที่ยงนะครับ รถจะไม่เยอะ แต่ถ้าเช้าก็มาตี 5ครับ จะทำให้ท่านได้เดินทางได้สะดวกรวดเร็ว แต่ถ้าสาย7 โมงแล้วรถติดครับ7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 10 ล้อออกมา แถวนี้บางมดนะครับบางมด ข้างบนก็ สร้างตอนนี้สร้างเกือบเสร็จทางด้านบน บางมดนะครับ งานด้านบน หกล้อวิ่งขวากันเยอะครับ ไม่รู้มีใบอนุญาตที่ว่ารถหกล้อ ช้า รถเขาเดินไปขวา จะขึ้นทางด่วนนะครับ เส้นสุด ของนี้นะครับ อย่างมือสามต่อ
14ขาด5ที่ครับพี่เสือเตรียมตัว
ทราบ มาวันนี้
ขึ้นทางด่วนครับ ทางด่วนก็ติดช่วงเช้านะครับ แล้วเช้าติด แต่ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยติด คนไปทำงานเช้าๆรถจะเยอะ ผมจะถ่ายให้ถึงสะพานแขวนนะครับ เพราะความจำโทรศัพท์ไม่เยอะครับ จุดเริ่มต้นก็คือสะพานแขวนสะพานพระราม9ตอนนี้ก็คืบหน้าไปราวๆ 60% นะครับ น่าจะประมาณนั้น 60-70%
ขาดที่เดียวพี่เสือ14ขาดที่เดียว 14เต็มพี่เสือมาช่องแรกเลยพี่เสือ
ครับนั่นคือ ช่วงสะพาน แขวนแห่งที่2นะครับ คืบหน้าไปราวๆ 60% นะครับ ก็เหลือเยอะ ทำไว้กันครับ สะพานใหญ่
58รอ2ค่ะเข้าวินค่ะ29อยู่ไกลย่องมานะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการครับ ครับต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ